เนี่ย สบายดีสบายดีทุกคนสบายดีสวัสดีตอนเช้าตอนสายทุกคนนะ ออกมาหน้าทุกคนยังบ่ได้อ้อดงอ้อดานเลยในพานกับบ่ได้อ้อดานได้หลายมื้อตั้งแต่เห็นน้องเบิ้มแล้วก็ ในพานเองก็บ่ได้อ้อคือด่านอีเลยนะเช้าพักก่อนทุกคนอากาศ อากาศนี่มันร้อนมื้อนี้นี่ น่าจะประมาณสี่สิบสามองศาอยู่บ้านในพานเองก็มื้อนี้นะบ่บ่เกินสี่สิบสาม สี่สิบสอง ร้อนแห้งทุกคนในพานเองก็อย่าโจะ ฟังเบิ่งฝนฟ้าอากาศซะก่อนนะคันละได้อ้อก็ได้บางเทื่อก็คันละได้อ้อก็เป็นมื้ออื่นมื้อฮื้อพู้นแหละ มันฮ้อนทุกคนอีกอย่างหนึ่งก็อืดน้ำกินเด้ก็เลยยังไม่ได้อ้อนะคาเว ครอบโคเด้ มื้อนี้นี่มาหน้าทุกคนมาหน้ากับนางเนย แล ฮัลโหล ฮัลโหลเอ็ดฮัลโหลเล สบายดี สบายดี ว่าเฮ็ดไปเลยนะนะ หืม เวลาเฮ็ดไปเลย หนังขี้ดินบ่ ฮะ ฮะ ว่าสิลงตึกป่าอยู่หนองนี่ทุกคนอันนี้นี่ป่าจะลุง แม่นางเนยตึกได้ป่าเพลินนี่นะป่าป้าบ่ ได้ป่าป้าตัวหนึ่งหากับปุ่มนี่ทุกคนนะ ว่าสิลงลงไปตึกเบิ่งในพานเองกะบ่ได้มาเคอหายเคอหน้าฝ้ายลงหนองนี่กะ ตั้งแต่ตกแหลงมานี่นี่ในพานยังบ่ทันได้ลงเลยได้หนองนี่ตั้งแต่แล้วเข้าแล้วน้ำทันได้ลงจากเธอทุกคนเลย มีแต่เขาพอเฒ่าเขาเล่ามักตึกแห่นะมาตึกได้อยู่เด้ ในพานถึงจักแลยันบ่ได้ดอกว่านแห่บ่เก่งทุกคน ว่านได้อยู่แห่นะ ว่านเป็นแต่มันมีมนต์ทุกคนเด้แล้วก็ว่านแห่บ่ไก่เด้ บ่คือเด้ที่เขาเจ้าว่านเป็นเขาสิว่านไก่ทุกคน ว่านเถเธอหนึ่งนี่ซัดกุ้นไปตกไกลๆเลยนะในพานเผลอตกอยู่หน้าแข็งนี่ ป่ามันก็มีได้เลย ในพานก็เลยบ่ค่อยถนัดฝ้ายลงหนองไปเลย มื้อนี้นี่ว่าสิลงเบิ่งทุกคนเลยสิลงหนองนี้แหละหนองแคมเทงนี่ ลูลา ลูลามาเบิ่งไอ้พอตึกป่าบ่ มาเฮือกำลังใจบ่ ฮะ <laughs> มาเสียขอบสนามบ่ <laughs> โกฮีเฮนลีด เฮ้อ ไฟพุงขึ้นเลย เฮาเลยได้ไฟพุงแล้ว อู้โอ้ยออกเลย โอ้ย ขี้ตุ่มโพด มันก็อ้อเลยขี้ตุ่มกระโดดนี่นะ อ๋อต้องขี้ตุ่มนะ อ้อตัวหนึ่งเลยทุกคนเอ้ย มันขี้ตุ่มพิลึกลี่นี่นะ ปลาเล่น ปลาเข่ง แต่ปลาปลาเข่งเอาอยู่ปะ
แต่ แต่นิดนะ
ปลาเข่งได้
ตัวเยอะปะ
ตัวน้อยๆนะ เฮ้ย โอ้ โอ้โห ดับโหไม่ได้ก้นขี้ฟูนี่นะ ดำโหน้ำเลิกบ่ได้ก้นขี้ฟูแล้วแหละตึกแห่ก้นขี้ฟูในนี้นะ โอ้ย มาแล้ว ป่าไปเลย ปลานิ่นเออ ปลานิ่นทุกคนนี่ <laughs> อู้อู้ ฮึไฟไปเลยสันนี้นะไฟแห่ปะ เออ เนี่ย อืม เด้อทีมกันเด้อ เออไปมานี่ มาสับฝ่ามือทุกคนนะ สับฝ่ามือนี่ ชิเลอร์เซอร์ได้ซะ ลูล่าน่ะเหมยท่าละโล ฮาน หากะหากะว่านบ้านตั้งบิดกะพอดีได้ปลานิ่นตัวหนึ่งชดปลาคอนี่อ้อทุกคนปลาคอนี่มันบนขี้ตมอ้อขี้ตมลายหนองนี่ขี้ตมลายลายแห้งขี้ตมนะโอ้ยบ่อยู่เด้ปลาคอนั่นนี่นะขี้ตมโทมเพลงนักแขงนี่ทุกคนยั่งลงเลยวันนี้หมดละตีบ่โยน่าจะหมดเลยโอ้ยที่ละแง่งละแง่งวานมันเลิกก็ได้โอ้โหกระพัดลูดโอ้ยเหมยดิขึ้นมาแล้วทุกคนมันไม่ได้จากทะเลบ้านไม่ได้นะได้เฮอแต่บ้านตั้งบิดแล้วก็แล้วเลยสมอยวับในผ่านตึกแห่มีเก้งทุกคนไฟตึกแห่นี่ย่อมทุกคนเลยว่านแห่มีไก่มันก็เลยมีได้ได้ปลาตัวเดียวเขาล่อปลาแห่ก็ปลานิ่นตัวเดียวนะอันนั้นปลาจะลุงปลาน้อยปลากับปลาป้านั่นนะปลาจะลุงโยบทุกคนเลยโยบไฟว่านแห่นี่โบถนัดเป็นงานที่โบใส่แนวของในพานนะแต่ฝืนมาแต่ซื้อทุกคนนะฝ่ายหาปูหาปลานี่เป็นงานที่โบใส่แนวเลยโบเคยได้ทุกคนนะส่วนส่วนน้อยและได้นะมันเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะบถนัดเลยก็ว่าได้ฝ่ายลงน้ำนี่ก็ได้ว่านแห่กับว่านได้แต่มันบกไก่เลยไม่ได้ปลาเขาว่านเพลอพึกตั้งแต่พีตกผู้ในผ้าแบบพึกตั้งแต่พีตกนี่ทุกคนเอาเพลอมันได้โอ้ยหลบเลย หอนพร้อมแดดแดดพิลึกอะไร แข่งแดดละเจ็บหูมุบทุกคนนะลงน้ำก็ได้ ถอยก็ นองอยู่หลุมก็มีหันมีจะลงไปมันแดดพิลึกโพดทุกคนนะล่มล่มนะแห้งแต่ว่าล่มพัดล่มหอน ล่มเป็นอายหอนคืออายไฟนี่ทุกคนนะ บ่ไหวได้เดี๋ยวเป็นไข้ โอ้อันเนยก็ได้ นางเด่นผู้เดียวอยู่รถนี่นี่นะลุล่า แม่ได้สะ แม่ไปเสเลย ฮะ บ่ แม่เด้แม่ปลาลุล่าล่ะ แม่ปลาล่าล่ะ แม่ปลาเนยล่ะ บ่ เอ้ย เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย ฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> นางเด่นผู้เดียวท่านได้ ท่านได้จะนอนถ้าจะนอนก็ให้ได้นี่ น่าจะเริ่มแล้วตื่นแต่หึงแล้วหายุ่งลักกินตับเอิกนั่นน่ะแดงหมดทีบนั่นนะ โอ้ยลุลา ยุ่งบุรุมดกัดอันนั้นนะ น่าเอิกลุลาน่ะยุ่งหมกพิเลอกัดอันนั้นลุ หึ แดงเฮ้ยเลยนะฮะทุกคนเลย น่าจะเป็นมดกัด เอ้ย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  หาตะแห่ไว้ก่อนทุกคน แห่ก็ได้ อันนี้ตะห้อยไว้แถวต้นไม้นี่ให้มันแห้งสิก่อน อุ้ย วางรถทับเด้อ รถทับเด้อ รถทับเด้อ <laughs> ให้ยานไก่ทุกคนเลยเมื่อกี้นี่ก็ได้ ไก่มาหันเคอละ จะอื่นเอ็กเอ็กเอ็กเฮา ยานหดไก่ ฮะ จนจะอื่น ฮะ <laughs> ยานไก่ตัวหันแก๊กๆนั่นแหละ ไก่ผู้อันนั้นนะไก่คือไก่โต้อันนั้นนะ ไก่ตัวหันเธอลุลาตื่นนะดิ มาหันเคอแล้วก็ให้จะอื่นอีก ได้ปะ นี่เบิ่งแม่ย่อจะลงผู้ นี่ อ่าย่อเอาปลา อ่ามีได้ชิกตู อุ้ย อย่าอยู่ตัวให้หลายลุลา ปะขึ้นเถงปะ ขึ้นไปท่าไหมอยู่เถงปะ ฮะ หือแล้วปะ ปะ <laughs> หน้าน้ำได้ลุลากินแล้วบ่ กินน้ำบ่ กับ คือ พอแล้วมาลุลา พอแล้ว อืม ป่าก็ได้ซ้ำเก้าทุกคนเลย จะลุงก็หือเลย ได้สองตัวคือเก้าที่เหลือก็เป็นปลาน้อยปลาซิวปลามันนะ เบิ่งเทงก็หกขนาด เทงคนบ่ได้อยู่ทุกคนเลยตกยามแลงแล้วก็ไปทั้งเพื่อทั้งมันบ่ได้อยู่เด้อเทงนี่ สภาพเทงนี่หกขนาดนะเป็น ไก่เป็นห้างไก่ห้างไข่หมดเลยน้ำมูนี่ อ้อลูและไก่ตัวนี้ก็ดิ กำลังอ้อลู อืม เดี๋ยวสิหาซอกเก็ตปลานะว่าสิเฮ็ดก้อยกินทุกคนเลย กินเท่าสองปะนี่แหละ สองปะนี้กินได้เด้อก็ได้ เฮ็ดกินตัวหนึ่งที่เหลือเอาไว้เมื่อกินอยู่บ้าน อ๋อตัวก็ซ้ำนี่ก็ บ่ได้เอามาคือให้คือหน้าแต่หึงแล้วเบิ่งนี่หกพะนะ สำบ้านหางเลยทุกคนเลยนะ ใบตองนะใบไม้ห้าวนะ ลูลาก็เยอะเข้าเลยทุกคนเลยให้เลย ท่านได้กินข้าวเลย ท่านได้กินข้าวเลยสำหรับข้าวง่ายท่านได้กินเลยให้ไอ้นี่ห่ออีทางจะนอนพร้อมแล้ว นอนตั้งแต่เช้านะ ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆหน้าแม่ไปจี้ป่าให้แล้ว ใจเย็นๆ มาเด้อ หน้าแม่มาแล้วผู้ ผู้ผู้มา น้ำกะทิเฮาก็เรียบร้อยทุกคนเลย ขันเรียบร้อย ดังไฟอยู่ตารางไปเด้ บ่ได้ดังอยู่เทิงเถงอากาศร้อนทุกคนเดี๋ยวไฟสิล่ามไหม้เถงมันดังอยู่เทิง อากาศร้อนลงมาดังอยู่ตารางไปเลย ความนี่ก็ห้ามใช่ได้นี่ เออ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 ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเออเออเออ เออเออเออ โอเคได้แล้วทุกคนเลย โอ้ หม้อสแตนเลส ฮ้อนแห้ง หาจิกน้อยแป๊บหนึ่ง ใกล้จะได้กินแล้วนี่น่าจะประมาณ บ่ายโมงแล้วก็มีจักได้นี่ทุกคนเลย เยอะข้าวก้าวของลอยๆเลย โอเคเลย เฮ้ย เออซีมมันก่อนทุกคนเลย สองปะเจ้าว่าอิ่มนี่ต้องปลาเฮ็ดกินตัวหนึ่ง บ่ได้เฮ็ดหมดทุกคน ส่วน โครงกระดูกมันนี่ บ่ได้เฮ็ดไปเลยเลย ญาลูญาลูน้อย เผือบ่ได้เริ่มไปเป็นแล้วมันกระทาดกระทาดกระทาดไปยันตกเทง ลักกระทาดไปผู้เดียวก็ได้ ลูก
มันงบดึงกัด
แล้วแล้วลูก
ไหวไม่ได้มึงมัน
นี่ อืม นี่ก้อยปลานี่ลูกนี่ก้อยปลานี่ลูก ฮาน เยอะละ เนาะ เยอะละ เวลาเยอะละ นั่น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 ฮะ ฮะเอ้ย มามามาวิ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 ฮะ กุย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  อืมมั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 ม
ก็คือสิ่งมันบ่
มาวันนี้ทุกคนเลย กินข้าวง่ายน้ำกันเด้อ กินข้าวง่ายบ่ายทุกคนง่ายโดย เฮ็ดกินน้อยเท่านี้แหละทุกคนนะอันกินกัน ความสามารถในพานบ่ถึงนะได้ปลาตัวเดียวนะกินแล้วพอจะได้อิ่มสองคน ลูลา อย่ามาแล้วมาบ่ได้ ฮะ อืม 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 อย่าเว้าก็เว้าบ่เป็น <laughs> ได้แต่ฮ้องอะไรซื่อ ได้อันเมนูต้มส้มนำเด้คือสิคักเนาะ กินแบบนี้นะอยู่เถียงลมพัดจุ้ยๆ
หอนไปกินหอน
มันก็อากาศเย็นลื่นได้อยู่บ้าน
อืม
อยู่หน้านี่ผมเย็นกว่าอยู่บ้านทุกคน อยู่บ้านนะอยู่ก็มีได้ หอนแห้ง มันออกมาหน้าผัดเย็นจุ้ยๆต้นไม้ลายทุกคนต้นไม้อ้อมหมดเถงนะต้นมะม่วงมะหรือลายลายย่าง โถเดินโถน ขมนะ ต้นมะม่วงนะมัน <coughs> ใบมันเฟยเชื่อหลังเทงทุกคนเฟยมุ่งหลังเทง มันก็เลยเย็นแล้วก็ต้นมะม่วงนี่มันนาไป โถเดินเลย เย็นเป็นแต่นอนอยู่นั่นนี่ อยู่บ้านนะนอนก็มีได้ทุกคนเลย ความร้อนเนี่ย เตียงนะ
ดึงได้
เตียงนะที่เอาเป็นดิ้วไม้ไผ่ปูนะนะปูพื้นนะเตียงนอนนะ ฮ้อนซ้ำเดียวกับเอาคางไฟ อุ๊ยลูกอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เป็นเพราะอยู่บ้านนายพรานบ่ใช่ดอกความร้อนนี่ หรือว่าอยู่บ่อนอื่นก็ร้อนคือกันบ่ใช่ดอก
น้องลูก
อุ้ยเด้อลูกเด้อ
เดียว
อุ้ยได้ พอตับได้
ยังไม่พอหาย
หัน
เอ้ย งับเอามา ผักนั่นน่ะ เต็มมาแล้วทีบนั้น
เอออันนี้นะเอาข้าวทองนี่นะ
อร่อย
ข้าวทองนะมั้ง
อืม
โอ้ดานบ่ได้แวะเอาจักเถอะ บ่ได้แวะมาเบิ่งจักเถอะผัก
งามพอ ผักอันนี้เพิ่น เริ่มไม่เห็นไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวจังดาบเนาะ
พอเขาท่อง ล่ามไป มีแพ้ปลาข้าวท่อง หาบดึงตุ๊ดเลยแหละ
อุ้ยได้ เอ้ย
น่ากินยัดโบกมาหมูอ่ะ มาก่อน นะ เอ้ย บ้าคนเห่านี่เนาะ บ้า
หายเหรอ
บ้า
อืมหายขึ้น
บ้า
อืม อืม
บ้า
อืม อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอ้ย
อืม
ห่วย
อ่าหายเลยดิหายขึ้น
บื้อ